ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะเพื่อนๆ เรามาเปลี่ยนเครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะ กาแฟแก้วนี้นะคะ จะเป็นกาแฟที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีหุ่นใหม่สมใจค่ะสำหรับปีนี้ค่ะ ใครชอบกาแฟเย็นแต่ไม่อยากยุ่งยากกับการเติมน้ำร้อนนะคะ สูตรนี้ใช่เลยค่ะ อันนี้ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำเปล่ากันค่ะ ใส่น้ำแข็งแล้วก็เติมน้ำเปล่าไปเลยนะคะ แล้วก็ฉีกกาแฟได้เลยค่ะ ฉีกง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือผงกาแฟนะคะ เทไปเลยค่ะ เราจะฉีกทั้งหมดสองซองนะคะ เทไปแล้วนะคะหนึ่งซอง อันนี้ซองที่สองค่ะ แล้วก็เตรียมเขย่าได้เลยค่ะ อันนี้ใส่น้ำแข็งแล้วก็น้ำธรรมดานะคะ ปิดแก้วให้สนิทค่ะ แล้วก็เขย่าได้เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นกาแฟสำหรับคนหุ่นดีนะคะ สามารถชงได้ด้วยน้ำเย็นด้วยน้ำแข็งค่ะ เพราะว่าไม่มีไขมันทรานส์แล้วนะคะ ก็เลยไม่ต้องใช้ความร้อนค่ะ ไขมันทรานส์นี่ตัวร้ายนะคะ จะทำให้เราอ้วนนะคะ ซองนี้ เจ็ดสิบ แคลเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีคอลลาเจนแล้วก็มีกลูตาไทโอนด้วย นอกจากจะได้